ใหม่ว่าใครจะได้ไปต่อครับ ในรอบต่อไปครับ SGP ครับ กับทางฝั่งของ BRU ครับบุรีรัมย์ e-sport ครับ
นี่คือ Arena of Valor World Cup สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทีมใดจะได้ไปต่อนะครับ ในรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ
ว้าว
วัดกันเกมนี้ไม่มีอย่างอื่นอีกต่อไปแล้วครับ
ว้าว เซนดิวเลเวลสองด้วยครับตรงนี้
น่าจะอยากรีบเล่นเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นปิดป้อม Visceral Boot แล้วมาดูพลังแฝงครับ แดงมาเลยครับ
อืม
เกมนี้ไม่ได้เป็น
ขยับมา
Foreign Wanderer นะครับสำหรับทางด้านดิฟักเซนนะครับ มายิงเน้นๆเลยครับ
โอ้ ตัดพยายามจะตัดคลิปเลยครับ แต่ว่าเอาตัวบังเลยครับกาครับ เรียกว่า เข้าใจครับว่าเขาต้องการอะไรครับตรงนี้
ตัวโรลิออนนี่นูนูคือคนหนึ่งที่เล่น aggressive มากนะครับ เดี๋ยวรอดูหลังเลเวลสี่เอาดึงออกมา
ถึงมาไม่ทันครับ
พยายามที่จะยิงได้ไปครับ
จะจะเอา โอ้ได้อยู่ครับดีฟอกครับ
โอ้ได้ดีฟ็อกด้วยครับ
เล่นครับตรงนี้ทางฝั่งเห็นแล้วว่าทางฝั่งของไรเบิงเองมาจบทางด้านของเรดบัฟนะครับ ก็ขยับเก็บรีบตัด buff มาก่อนครับโอเวอร์ฟลายตรงนี้เคลียร์ wave แล้วขยับมาดูสอดส่องก่อนนะครับบริเวณทางด้านของ blue buff ครับ ไปเติมใหม่ตรงนี้ครับ
นี่ครับนูนูจะชอบซ่อนเดี๋ยวไว้ทิ้งไว้ในกำแพงโอ้โหอย่างชอบ มันเห็น vision ลึกนะครับ
ครับ ฟลายกับอีเวยครับ แรกๆกันไปเฉยครับ
กดดันนะครับนาทีครึ่งตรงนี้เราถ้าเอาคำนวณทรัพยากรเท่าๆกันนะเราได้เปรียบจากการยิงตอดป้อมก่อนนะครับเนี่ยครับจะค่อยๆเล่นแล้วก็เราตัดทรัพยากรเขาได้ตัวหนึ่งนะครับเขายังตัดของเราไม่ได้นะครับเราจะนำนิดๆทีเล็กทีน้อยครับ
ครับ อืม
เออโห
ขอทั้งวันครับดีฟ็อก มี flicker แล้วนะครับ ต้องระวังเหมือนกันครับแล้วเข้ามาจังหวะที่มาปิดตรงนี้ครับไรเบิร์งครับเข้ามาก่อนครับคือทัชโชแล้วนี่ครับเขาไปปิดป้อมเลยครับแล้วผลักออกมาติดอันเทอร์บัคเกอร์แล้วโดนดึงมาหนึ่งที first blood แรกเป็นของ SGP ครับ
โอ้ยแล้วเป็นเลสได้ด้วยครับ
แล้วก็แฟนทอมครับ เสิร์ฟมาให้ตัวของคาเฟนี่ตรงนี้แล้วเปิดแอมซาร์กอนทันทีครับ จะเล่นเล่นต่อไม่ได้ครับตรงนี้ไหลเข้ามาที่บริเวณทางด้านของใกล้ๆ blue buff ครับ ตัวของโอเวอร์ฟลายแล้วก็เฟิร์สวันครับพี่เวยยืนมองอยู่แต่ดีฟอลครับนี่ครับโดนปะทะเข้าไปลักๆ
โอ้
flicker ตามมาอย่างแน่นอนครับด้วยการใช้ flicker แล้วผลักเข้าไปติดกำแพงครับ
กดดันครับเกมนี้เขาได้ออกตัวก่อนแล้วมาสี่ด้วยครับอุ้ย
ปลดอะ ปลดอะ ปลดล็อกขั้นที่สามตอนเวลาตีสองเนี่ยนะ
ครับฝากทุกคนด้วยครับปลดล็อก
ปลดล็อกแล้วด้วยครับแสนห้าฮัลโหล
แสนห้าหมื่นคนในเพลานี้ขอบคุณทุกคนส่งใจเชียร์กันครับ
โอ้โห ครับ แม่หวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวแต่ตอนนี้ไม่หวั่นเหลือเกินครับถ้ามาคนขนาดนี้เอาเลยครับมาดูกันหน่อยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
ครับ ส่งใจเชียร์ครับต้องค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่า SGP เองเขามีมนุษย์กล้ามเนื้อที่ set up ได้แล้ว ซี ซี เขาดีกว่านะ
แล้วคือสตาร์ทมาดีกว่าด้วยครับตรงนี้ครับ เรดเองมีส่วนร่วมทั้งสอง kill นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับมีส่วนร่วมทั้งสองตัวเลยครับ ตัวเซเลนดิวเขาได้ First Blood ตัวของ Violet เนี่ยเขาได้ Assist นะครับ
assist
นั่นแปลว่า First Blood นั้นมีค่าส่วนต่างนะครับเลเวลเขาเยอะกว่า Defoxen ด้วยครับตอนนี้
ถวายเงินให้ดีฟ็อกด้วยครับสำหรับทางฝั่งของโฟสวันครับถวาย buff ด้วยนะ
เขาพยายามเร่งให้เลยครับ เสียไปนิดนึงแล้วนี่โยกนูนูลงไปเคลียร์ล่างก่อนแล้วนูนูอู้เยอะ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 
โอ้โหคนเยอะจัดครับ มาพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ ultimate มีทั้งคู่นะครับ เคลียร์ไปก่อนครับ รอเวลาเลยครับสำหรับทางฝั่งของ บุรีรัมย์อีสปอร์ตครับซึ่งแฟนทอมเอง พยายามจะเคลื่อน map อยู่ครับบีบ map ตรงนี้ครับเพื่อให้เรดเอง มีโอกาสได้เปรียบมากที่สุดครับ เดินมาโอเวอร์ฟลายไม่เดินลึกด้วยครับเพราะว่าเพื่อนเช็ค พุ่มล่างให้แล้วนะครับไม่มีคนแบบนี้
แล้วเราจะไปปิดป้อมแล้วครับหม่อม
ไม่เล่นเสี่ยงครับ
First One รอ Proxy หลังอยู่นะครับ น่าจะทำ mission ครับ แต่แรกๆรอกันครับ
กายเช็คพุ่มนั้นบ่อยด้วยเนี่ย
โอ้เช็คครับ ไม่เล่นแล้วครับ เดี๋ยวโดนปิด
เก้าวินาทีครับ
เอ้ย อุ้ย
จะเกิดเลยครับสำหรับแอมสตาร์กอนครับเราวิ่งตัดมาตัวของพลซอนน่าจะเห็นแล้วครับ
First One นี่วิ่งเหลี่ยมเดียวกับอิสลินดิวเลยครับ
น่าจะปล่อยครับ รอให้ฟ็อกมาขโมยเฉยๆเลยครับถ้าจะถ้าจะ contest คงไม่ประ contest เต็มตัวครับ แยกกันเล่นกันไปครับตรงนี้ การเงินไม่ได้ห่างนะครับ
ใช่ครับ
ขอก่อนตีแม่ตีฟรีอีสปอร์ตใส่ตัวของกาครับแล้วจะยกสตาร์ที่ไนท์มาตรงนี้กะเล่นทีเผลอ
ไม่เจอใครครับ ขานี่ก็ยืนเหลี่ยมแบบเหนือความคาดหมายหลายครั้งนะครับ
ครับ
ชอบทำเซอร์ไพรส์นะครับพ่อหนุ่มคนนี้ ลาวิธานเต็มแล้วครับ first one
ผ่านเข้ามาครับ
อย่าลืมนะครับ ไปรับกันด้วยนะฮะ
อ่า
บัตรกันดาวไม่ได้ลบได้ได้รับได้ลบคืออะไรได้รับ
นะ เอ็มวีพี
เอ็ม วี พี
เออจะลบอีกเหรอนะแค่ดาวลดก็ก็แย่แล้วจะลบกันอีกเหรอ
จะลบกันอีกแล้วโอ้โห ลิ้นพันกันไปหมดเลยครับ
โอ้ อิสดิวเขาเอาหน้าเข้าไป face check ครับตรงนี้ด้านล่างมีมวยแน่นอนครับอิสดิวมาแล้วไม่มี flicker ออกด้วยนะครับโดนสาดความอร่อยจากฟูซิเลตมาตรงนี้ครับรอเวลาจะเล่นอยู่ครับคิวเข้ามาด้านในครับยังถือว่ารักษาระยะห่างได้ดีครับอิสดิว แล้วบริเวณทางด้านบุบาโอฟาตามเข้าไปก่อนจะได้อะไรเบิงมาเปิดครับของเริ่มมาตรงนี้ slow มาหนึ่งทีโอฟลายออกได้หรือเปล่าต้องควงมาแต่ว่าออกยากจริงๆครับเพราะว่าเก็บเป็น sprint มาครับ ไหลเบิงยืนรออยู่แล้วครับ
ใช่ครับ แล้วแรงด้วยนะครับ ไลเบิงได้อาร์ทอสเปียแล้วด้วยนะครับ กลายเป็นว่าเราไม่ได้เดินเกมที่เราอยากได้ด้วยนะครับ อันนี้เหนื่อยอยู่นะครับ ต้องค่อยๆตั้งรับแล้วรอเขาพลาดบ้างครับ
เข้ามาเล่นกันก่อนแล้วเปิดเสนอซับมิชันไปใส่ตัวของลักลักมาตรงนี้ครับแล้วยืนควงกันไปแล้วดึงกลับเข้ามาอีกหนึ่งทีโดนทางด้านของกาปิดป้อมเข้ามาแต่ว่ามีนี่ครับ barrier บังเอาไว้ให้อยู่ครับ โอ้ไม่ได้ครับแล้วป้อมด้านล่างแน่นอนตรงนี้ครับทางด้านไซเคิลแฟนทอมได้ไปครับ
โดนเขาทำ
แล้วจับยกมาตรงนี้แต่
barrier
damage ไม่เพียงพอแล้วล้างออกไปได้เลยครับจะเล่นสองป้อมเลยครับใช้สตาร์ทไนท์ไปแล้วไลเบิร์งไล่บีมาตรงนี้ครับโดนเข้ามาเต็มๆครับด้านหลังโอฟาตามตัดเข้ามาก่อนครับออกมาทางด้านด้านหลังตรงนี้จะเข้ามาถึงตัวของเลสแต่เสียป้อมไปแล้วเลสกำลังจะตามลงมาแต่ยังออกมาได้ตัวของไลเบิร์งครับเลสกับไลเบิร์งยังไม่ตายปาดอกโดนมาแล้วไล่ตามมาตรงนี้กดทางด้านของตัวแข็งไว้ก่อนแล้วโดดตามมาจากทางฝั่งของฟอสฟันแล้วฟูซิเลสสั่งเข้ามาฟิกเกอร์หนีมาก่อนตั้งตัวกันใหม่สำหรับฝั่งไซเคิลแฟนทอมในขณะเดียวกันตรงกลางนั้นไปทำ
ตาโดนครับ
wave clear แล้วได้ทำว่าตรงกลางมาด้วยสำหรับตัวของอีเวยตามมาด้านล่างตรงนี้แล้วเข้ามาไล่ควงไล่ลำไปก่อนอีฟอกอยู่ด้านหน้าโดน
ต้องใส่
damage เข้ามาละลายหายไปเลยครับกด
โอ้
Mark of Frost มา slow มาหนึ่งทีกาแล้วคอมาได้ก่อนเหมือนกันเดี๋ยวจะไล่ตามเข้ามาอีกหนึ่งทีตรงนี้ครับกาต้องสละชีพเพื่อชาติครับเพราะว่า
ให้เพื่อนหนีครับ
ให้เพื่อนได้ถอยออกมาก่อนครับแต่จังหวะเดียวกันคลิปก็ไหลเข้ามาเหมือนกันพยายามจะดันป้อมหรือเปล่าครับสำหรับตัวของบุรีรัมย์
เอเซนดิลไม่มี cooldown ปิดป้อมนะครับตรงนี้แล้วโถมต่อหรือเปล่านูนูพยายามจะไล่ข้างหลัง
บีบเข้ามาก่อนครับ tower ด้านล่างตรงนี้เกมเปิดแต่ว่าเราเสีย tower ด้านล่างไปสองป้อมเลยนะครับ ตรงกลางด้วยระหว่างระหว่างที่อีเวิร์ดก่อนที่มาเติมเนี่ย
ไปทำ wave ไว้นะครับ
ทำ wave ไว้แล้วครับ พื้นที่การเล่นตรงนี้ครับเป็นของทางฝั่งไซงอนแฟนทอมครับ
ใช่ครับ แล้ว การ fight นี่ ต้องระวังนะครับ ดี พี เอส เราไม่ค่อยมีนะครับ ต้องค่อยๆเล่นในจังหวะที่เขาอาจจะเติมช้าหรืออะไรบ้างนะครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้เราก็ยังประสานพลังกันได้ดีครับ ยังอยู่ในเกมครับเงินเท่าๆกันครับถึงสกอร์จะตาม map จะเปิดครับ ฟอริโนได้ตัดเลือดทันเวลานะครับเมื่อกี้นี้วิ่งมาโอ้จ้ำอ้าวมาเลยครับโอเวอร์ฟลาย
เข้าพุ่มก่อนครับอิสราเอลเห็นแล้วครับ เริ่มโดน control ครับด้านบนบีบมาแล้วครับสำหรับทางด้านมีน่าของกาแล้วก็เรดครับ
อุ้ยแต่ดีฟ็อกอยู่คนเดียวต้องรีบขึ้นครับ
อิสราเอลกับไลเบิงเล่นอยู่ครับตรงนี้ ทางฝั่งนู้นก็จะตามเข้าไปเติมแต่โดน damage เข้าไปเยอะมากรอเล่นครับกะว่าจะบังคับให้ใช้ ulti ครับแต่ว่ายังไม่ใช้ครับสาดมาตรงนี้ยังเหลือคิโลอีกหนึ่งคันได้ต้องเสียด้านบนแล้วครับ
เขาเองก็พยายามตอดเลือดซื้อ skill ตลอดนะครับเพราะว่า
เลเยอร์เปิดทันทีครับตรงนี้หลังจากที่ได้ tower ไปพื้นที่นี้แล้วครับ
เอสเนดิวเอาเป็นปิดป้อมก็ลำบากนะครับเขาเล่นเดินเกมเร็วนะครับ
โอ้โหเล่นไวจัดครับ
ตัวลิโป้นี่ก็ แวลูไลเบิงเหมือนกันครับ ตัวมั่นใจครับ เราออกตัดเลือดมาสองคนแล้วให้นุ่นทำ damage แล้วนะครับเป็น first one กับ ตัวของ เอ่อเจ้าโอเวอร์ฟลายนะครับที่อ่ะอุ้ยต้องเสียเดมอนคอ
โดดหนีเลยครับ
อุ้ยโอเวอร์ฟลายยังเล่นสูงไม่ได้นะครับตอนนี้ เราเห็น map เขาไม่เอ่อคนดูเห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนเล่นไม่เห็นนะฮะ
ครับผม
ต้องระวังครับเกมมารัดกุมมากนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องรอสวนครับ
หล่อเล่นมาในกาครับด้านโดมิเนนคอมาหนึ่งทีครับโทรหาไป
เป้าหมายต่อไปรีฟ็อกนี่ น่าจะต้องมูลาเหมือนกันนะครับ
บีบเข้ามาเลยครับดิฟ็อกเจอตัวของเรสตรงนี้รำมาหนึ่งชุดแต่ว่าเขาอยู่กันสามคนเล่นยากสักหน่อยเหมือนกันครับตรงนี้กำลังจะหมดแล้วครับโดยเจแมนดูเอลครับถอยมาได้ทันก่อนแล้วแล้วสาดมาตรงนี้จาก ulti ของอิสลินดิวครับ ป้องกันเอาไว้ก่อนครับในขณะเดียวกันเฟิร์สวันไปดันด้านบนมาทีมด้านล่างตรงนี้มาพร้อมกับเรกมอเลสเตอร์ครับจะเล่นยังไงหรือเปล่าครับเฟิร์สวันยังดันฟรีอยู่ครับพยายามจะหลีเรียกให้ทางฝั่ง
ฟรีครับ
SGP กลับไปกันครับสอง tower ตรงนี้ครับดิฟ็อกกันอยู่ด้านหน้าคนเดียวทีมตรงกลางกำลังจะเข้ามาเหมือนกันครับสำหรับตัวของ SGP
อีเบยกลับแล้วครับเฟิร์สวันแวะเอาบูอยู่ครับแล้วเขาจะเอาป้อมกลางเราด้วยครับ
ปิดป้อมไปหนึ่งทีครับตรงนี้เราเรียกร้องความสนใจครับเดมอนสเตอร์ไม่ได้ครับคลิปตรงกลางก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
ช็อตวัดใจครับ ได้ tower สอง tower ด้านบนเหมือนกันครับ tower ตอนนี้ก็เปิดกว้างครับสี่ tower กับสาม tower ครับ เขายังไม่เสียกลางเราเสียกลางครับก็จะเล่นเดินอ้อมช้าหน่อยครับ วัดกันเรื่องการตัดสินใจนะครับเกมเจ็ดนะครับบูรามาสาของ First One มาแล้วครับ ตัดเลือดดูนูก็มาครับสามสี่คนครับ
สี่คนครับ
ให้ความสำคัญมากนะครับเกมนี้ ตัวของไลเบิร์นเกมนี้เป็นกึ่งกึ่งแท้งนะครับ
คือได้ในตัวของกาด้วยนั่นแหละครับ
ใช่ครับ ผมว่ามีผลหมดนะ ตัวคาฟานี่อีกนะครับ
ขยับมาจะเล่นครับตรงนี้ ไลเบิง
แล้วดูครับ ตัวของเรดละเอียดนะครับ
เฟิร์สวัน
กลัวโดน burst damage จากนูนูเหมือนกันนะครับออกกันเวทมาติดไว้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
โอ้ยเกมนี้ ถ้า fight เดียวอาจจะซีนดราม่าได้นะครับ
ครับผม
ตัดสินทุกอย่างเกมได้ครับ แต่โอเวอร์ไฟได้เล่นตัวช่ำครับ เมื่อกี้เราเห็นเลยจังหวะตอนใน fight นี่ค้ำสวยมากนะครับล่าอาจไม่รู้ว่าใครเห็นใครก่อนบ้างไหมครับ
เปิดแบบสองก่อน
แต่สองสองนี่ไม่เห็นได้ยากนะ มืดๆอยู่นะฮะ บอกหาเงินอยู่
เล่นก่อนครับตรงนี้เข้ามาแตะตัวครับพานิชไปหนึ่งที
ต้องประคองครับ
เข้ามาแบบทักครับ
รอดูการโถมการเปิดจอเปิดใจแต่ว่าดาร์คเซเยอร์จะเกิดในอีกไม่กี่วิแล้วเขาไปโซนแล้วนะครับทางด้านของเซคันด์แฟนทอม คลิปล่างเราไหลไปตัวหนึ่งครับ น่าจะเจอกันที่เหลือตรงหัวโค้งครับ เราก็เดินมา
ดึงมาเจอกาครับ
เจอ
เล่นเล่นเยอะเลยครับสลินดิว
พอเขาเห็นว่าไลเบิง
บริเวณหน้าดัสเลเยอร์ด้วยครับ
ออกล่างนะครับ โอ้แต่เราก็ไม่เสี่ยงนะครับ
ใช่ครับ เล่นไม่ได้ครับ
ให้โอเวอร์ไฟทำ wave เฟิร์สฟันกลับไปรับ แล้วเขาก็กลับมาเข้าโซนฝั่งของ SGP บ้างครับ แต่ SGP เปิดครับ เราก็ต่อครับ
แล้วเปิดมาตรงนี้ครับรอจะเล่นอยู่ครับ
เขาก็ถอยครับ โอ้ยเฟิร์สวันรับกลางอยู่
อย่างไงแล้วบีบมาตรงนี้แล้วโดนเต็มๆครับตรงนี้สับโบเชเบอร์มาก่อนครับแล้วสตาร์ไนท์ไม่โดนครับตั้งหลักอยู่ครับสำหรับตัวของฟังกับแฟนทอม
เฟิร์สวันโดดออกไปแล้วครับ ต้องถอยก่อนนะครับ ไม่มี ulti สองคนเลยครับ เฮ้ยแล้วเขาจะไล่มาปิดหรือเปล่าครับ ดูจากเหลี่ยมของอีเวย
สายขวาหน้าหลังมาตรงนี้ครับบีบใส่ตัวของอีเวยไปก่อนครับตรงนี้ให้เอลสิบชิวเด้งแล้วด้านหน้ามาโอไฟลำใส่ไปหนึ่งทีตรงนี้มาเลือดหายไปหลายข้อเหมือนกันแต่ว่าโอไฟโดนเยอะมากตรงนี้ครับเราจะได้ลำมาจะตายลงไปแต่ยังไม่เสียชีวิตครับตรงนี้ดูเลือดขึ้นมาเหมือนกันอีเวยอะไรตายลงไปแต่ว่าตรงนี้ยังโจนเจโจนสุดท้ายไม่ได้ซีรีส์ตายไปก่อนอีเวยมีชีวิตรอดอยู่ครับแล้วไล่ตามมาใส่ตัวของดีฟ็อกเซนและตรงนี้จะจับสตาร์ลิงนายกมาได้สองแต่
ปืดปากดอกไม่โดน
damage อยู่ที่ไหนครับมันไม่มีจริงตัวของฟอนอยู่ด้านหลังได้เก็บตัวของเรดไปได้เหมือนกันแต่นูเรก็ต้องสละชีพของตัวเองไปเหมือนกันครับไลเบิร์งจะตายลงไปแต่ตรงนี้ครับเฟิร์สวันมาตีป้อมตรงกลางก่อนแล้วลักผลักออกไปยังอยู่ในระยะที่ทำให้ตีป้อมตรงกลางได้อยู่ครับ
โอ้โห คือเป็นจังหวะที่เราจะบอกว่าเฟิร์สฟันกับนูตอนแรกที่โดนบีบไปเนี่ยไม่มี ulti นะครับ แล้วพอเล่นจังหวะแรกก็โดนใส่ก่อนครับโบทฟลายโดนเสร็จดีฟ็อกก็โดนด้วยนะครับ จังหวะ make play เมื่อกี้เห็นเลยว่านูนูจริงนี่แรงนะครับ แต่ว่ากว่าจะมีซาริไนท์มาชาร์จมัน
ใช่ครับ
fight มันเสียเพื่อนไปก่อนแล้วนะครับ
ลักๆมาเป็น ตัวของ Mark of Arctic Off ครับ เช่นเดียวกันกับตัวของนูนูด้วยครับตรงนี้ เงินเท่าเท่ากันแต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นของดัสเซอร์ของทางฝั่ง ซังแฟนทอมแล้วแหละครับ เราเกิดช้ากว่าครับ set up ได้ช้ากว่าเขาแค่เลือด low ครับ
ใช่ครับเฟิร์สวันเลยหนีไปตีกลางเมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปใน fight นะครับ
ใช่ครับตัดสินใจได้ดีอยู่นะนะครับอย่างได้พื้นที่คืนมานะครับแล้วก็ฝั่งเขาเองก็ไม่สามารถดันได้ต่อด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหาย ขนาดนั้นนะสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์ครับ
ใช่ครับได้ tower กลางแต่ถ้าเกิดเข้าไป fight แล้วพลาดนี่เสียหายหนักเลยนะครับ
แต่เริ่มผมว่าเริ่มได้เห็นว่าโอเวอร์ฟลายยังยืนได้นานมากแล้วด้วยนะครับในเรื่องของการดูดเลือดคืนมานะ
ใช่ครับแล้วผมรู้สึกว่านูนูเนี่ย เดี๋ยวน่าจะมีช็อต สวยๆเมื่อกี้นี่สามคนนะครับ นูนูก็ทำเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันนะครับแล้วเขาออกเป็น Arctic Off มาเล่นด้วยนะครับ
ครับผมทั้งคู่ครับตรงนี้มีอัลฟิออฟครับ เฟิร์สวันเป็นกึ่งแท้งนะครับในขณะเดียวกัน ให้โอเวอร์ฟลายเป็น ดี พี เอส ในเกมนี้ด้วยแล้วก็ ดี ฟ็อก เอง บิว damage เต็มที่ครับ
ใช่ครับ โอ้ลาแล้วเฟรทูจะมาครับวัดกันได้แหละครับว่าใครจะ ชนะในเกมนี้นี่บอกเลยเงินเรานำ score kill เราตามนะครับ
ใช่ครับ
map ก็ใกล้ๆกันแล้วครับ
ไม่เจอครับมาแตะตัวของกาก่อน
บีบหัวใจจริงๆครับทุกคน
ปล่อย wave ล่างครับ ดิว ดันสูงครับ ไหลเบิงบีบมาแล้ว flicker มาดึงใส่ตัวของเอสดิวก่อนครับพยายามจะเปิดประเด็นมาแต่ว่าได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับไม่คุ้มเท่าไหร่ครับสำหรับทางฝั่งของซังแฟนทอม
โอ้ย เขาเห็นว่าโอเวอร์ไฟเราทำเบรฟอยู่เขาเลยจะลักไก่เล่นนะครับ แต่เรายังโชคดีครับว่าเป็นอิสราเอลนะครับรับหยุดได้ตรงนี้แล้วเรามาแล้วครับเปลี่ยนแกนเราไม่สนเล่นดาร์คเซเยอร์ครับเราไปจับพี่เว้ย
อีเวยครับมาควงผิวใส่ก่อนครับแอเวนซิงมูนถอยออกมาตรงนี้เฟิร์สวันจะตามเข้ามาเหมือนกัน
เฮ้ยโดนหลังโดนคัดอยู่ครับ
แลกๆกันไปแล้วเลยบีบเข้ามาครับทางด้านของไรเบิงพยายามจะวิ่งหาตัวของนูนูเลยครับตรงนี้แตะตัวถึงมาต้องเสีย flicker ทันที ไล่ red buff มาตัวนี้อีเวยเองเลือดจะดูไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่ครับแล้ว red buff ตกเป็นของทางไฟก็แฟนทอมครับ creep ตรงกลางก็ดันเข้ามาเหมือนกันครับตรงนี้โดนบีบนะครับ creep ตรงกลาง
ผมบีบเล่น tower ครับ
ไรเบิงบีบครับต้องโดดนี่ครับ Demon Claw มาเพื่อเคลียร์ wave creep ออกไปก่อน
เขาแสบนะครับ
แล้วปิดป้อมช้าด้วยครับสำหรับทางฝั่งของอิสรินดิวครับ ขีปล่างมาครับพร้อมกับเรดคอนเทสเตอร์ครับ
มาเยอะด้วยครับรถ
สาดความอร่อยมาจากฟูเซเลตรงนี้แล้วเปิดประเด็นเข้ามาแล้วครับจะเล่นกันก่อนคอมาตรงนี้จากทางฝั่งของ
โอ้ยดิฟอกไปก่อน
ตัวกาครับแล้วดีบ็อกตายด้วยครับตรงนี้แล้วไม่มีเกาะเกิดไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับตรงนี้โดน damage เต็มๆแล้วนูรูกดตัวแข็งมาแต่ว่าเหมือนจะเอาไม่อยู่จริงครับติดจุดกลางแล้วสุดท้ายละลายหายไปเหลือแค่ฝั่งอิสราเอลแล้วก็ตัวของโฟสฟันเท่านั้นเองครับแล้วยิงมาตรงนี้ไม่โดนแต่ว่า creep ไหลเข้ามาทางด้านล่างโฟสฟันพยายามจะรับหยุดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยโบเชเวอร์ไปโดนในมันคอเก็บแรกๆทางด้านหลังตรงนี้จะมีทางอาร์เคโมดี้อยู่ไปไม่ถึงตัวตรงนี้จะถึงฝั่งฝันหรือเปล่ามีเกลือเกาะเกิดเกิดขึ้นมาใหม่อยู่ครับแต่ว่าอยู่กลางวงล้อแบบนี้ไม่ไหวจริงๆแล้ว
เคลียร์วิฟ
creep ไหลเข้ามาเหลือแค่อิสราเอลคนเดียวเท่านั้นเองครับมันไม่ไหวจริงๆและเรียบร้อยครับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือไส้งอนแฟนทอมครับ
และนี่คือการยุติเส้นทางครับในการไปต่อของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ